สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน พี่ฉอดสุดปลื้มใจ ลูกชายเข้าพิธีวิวาห์แล้ว อั๋นยินดีเห็นกันมาตั้งแต่เด็ก หลายคนอาจไม่ค่อยได้เห็นบิ๊กบอสคนเก่งแห่งวงการบันเทิง ดีเจพี่ฉอดสายทิพย์มนตรีกุลณอยุธยา มีลูกชายอยู่หนึ่งคน นั่นก็คือน็อตมนัสสิทธิ์ล่าสุดมีเรื่องให้หัวใจคนเป็นแม่เป็นสุขกับข่าวดีของลูกชาย โดยพี่ฉอดได้เผยภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมข้อความวันแห่งความสุขของครอบครัวว่า Family แต่งงานช่วงโควิดมันก็จะประมาณนี้ ไว้หมดโควิดค่อยฉลองกันอีกที ทั้งนี้ลูกชายคนเดียวของดีเจพี่ฉอดได้เข้าพิธีวิวาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกสี่ โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างเรียบง่ายและอบอุ่นภายในครอบครัว ที่มาร่วมแสดงความยินดี ขณะที่พี่น้องคนบันเทิงเข้ามาร่วมแสดงความยินดีจำนวนมาก อาทิว่านธนกฤษคอมเมนต์ว่า โอ้ยินดีครับ พี่ฉอดก็คอมเมนต์แซวกลับถึงคู่ของหนุ่มว่านด้วยว่า เมื่อไหร่จ๊ะ ด้านอั๋นภูวนาถก็คอมเมนต์ติดตลกว่า เป็นเด็กเป็นเล็กรีบออกเรือน อ้าว ลืมว่าเป็นเด็กเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนนี่นา บ้าจริง ยินดีด้วยที่สุดครับ ซึ่งพี่ฉอดก็ได้คอมเมนต์ตอบติดตลกด้วยกันว่า แก่แล้วนะคะ daddy เธอก็ลูกสองแล้วนะ เป็นต้น ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ